ไม่มีเหรอ
ไม่มี ตอนที่ตอนดำนี่หมายถึงตอนดำตอนนี้โอ้ยหัวกระไดไม่แห้งเลย
อ๋อ ตอนดำ ใช่จะบอกว่าเราเจอตอนที่น้องฟิล์มได้มงกุฎไปเรียบร้อยแล้วเออ
นี่ใช่ไหมผิวคล้ำ ใช่ ใช่ใช่เจอกันแรกๆนั่นนะผิวยังไม่ดีแบบนี้ดูสิว่าดำคล้ำมากสมัยได้ทิฟฟานี่ไม่อยากจะสืบเลยว่าแย่มากภาพไม่ได้
เออ โอ้
retouch เลยคือผิวดีขึ้น อันนี้คืออันนี้ก็ดำกว่าเดิมนะ
เออ
บอกเลยว่าผิวเนี่ยคือเปลี่ยน
ตอนนี้ยังไม่ขาวเท่านี้
เออยังไม่ขาวเท่านี้นะอ่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมตอนที่ได้มงกุฎคือยังไม่ค่อยขาว
ค่ะ
แต่พอได้พอได้ลองผลิตภัณฑ์ White Secret Plus ตัวนี้มันเปลี่ยนอะชีวิตนั้นเปลี่ยนพี่นุ๊กมันกลับมาเป็นขาวกระจ่างใสอมชมพูโอโมบอกลาพวกอีกาคาบพริกไปได้เลย
หล่อยังไงอ่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าจะทำให้คุณนี่ขาวกระจ่างใสอมชมพูแบบธรรมชาติเป็นการล้างสารพิษในร่างกายของเราออกไป
อืม ค่ะ ค่ะ
และปรับเม็ดสีเมลานินให้กระจ่างใสขึ้น
ด้วยยังไง
ด้วยหลักการทำงานง่ายๆ เพียงแค่ทาน ทานลงไปในในในปากนี่แหละ มันก็จะไปปรับเปลี่ยน
น้องฟิล์มทานยังไงตัวน้องฟิล์ม
ทานวันละหนึ่งถึงสองเม็ดง่ายๆ
อย่างพี่ต้องทานทั้งกระปุกไหม
พี่นุกบอกเลยว่าคนเราเนี่ยพออยากขาวเพราะว่าอะไรมันมันได้เปรียบนะ
อ่า
คนที่ขาวคุณผู้ชมคะคนที่ขาวเนี่ยได้เปรียบทั้งเรื่องความรัก
ค่ะ อ๋อ ใช่
มันดูสะอาดสะอ้านเดี๋ยวนี้เทรนด์ฮิตเออ
ใช่การงาน
การงานอีกประกวดนางงามเขาก็ต้องเลือกคนขาวผิวดีอะไรอย่างนี้
อืม ถูกต้องเออ
มันเป็นค่านิยมไม่ได้บอกว่าคนดำไม่ดีแต่ว่าค่านิยมของคนไทยส่วนใหญ่อยากจะขาว
ใช่ ยิ่งสมัยก่อนเนี่ยฝรั่งเขาจะฮิตแทนแทนเดี๋ยวนี้ก็ไม่แล้วนะเดี๋ยวนี้จะออกขาว
ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ผิวผิวขาวนี่จะมาก่อนเลยดังนั้นเราหลายคนเนี่ยเสาะหาวิธีอย่างตัวฟิล์มเอง
เออ
ฟิล์มเสาะมาหมดแล้วไปฉีดไปกินแบบผิดผิดอยากลองอยาก
อืม
ยาที่บอกว่าอันตรายอะลองมาแล้ว
อืม นี่ไม่กล้าถึงดำอยู่อย่างนี้ไง
เกือบ เนี่ยเกือบ เกือบตายเลยเกือบตายถึงชีวิต
หรอ
แต่วันนี้ผลิตภัณฑ์ White Secret Plus บอกเลยว่าปลอดภัย เพราะว่ามีการรับรองด้วยว่ามีเครื่องหมายการค้ารับรองถูกต้อง
อืม ค่ะ
แต่ก่อนที่จะมาดูเครื่องหมายการค้ามีการจับกลุ่มกันด้วย
ยังไง
สำหรับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความขาวที่เป็นของปลอม
โอ้ยออกข่าวเยอะแยะมากมายเออ
ดังมากนี่ดังลงไทยรัฐหน้าหนึ่งเลยว่ามีการจับกลุ่มแอลกลูตาไทโอนปลอมเถื่อน
อืม
ไม่ใช่ของแท้ของปลอม รู้ไหมพี่นุกมีคนตายด้วย
ใช่
เพราะว่าไปลองแบบผิดๆมา
ใช่คนตายเยอะนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ออกข่าวก็เยอะ
เออแต่ว่าเขาปิดข่าวเออถูกต้องอุ้ยพี่นุกรู้ดีมากนี่แหละมันคืออันตรายของคนที่ทานแบบที่แบบว่าผิดๆแต่วันนี้คุณผู้ชมขาเรามีอีกหนึ่งทางเลือกกับผลิตภัณฑ์
เออ อืม
White Secret Plus ที่ทำให้คุณขาวจริง เพราะมีการเครื่องหมายการค้ารับรองไม่ว่าจะเป็น
อืม
จี เอ็ม พีเครื่องหมายการผลิตของระดับโลกเลยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงมี ไอ เอส โอ นะคะมาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมในการผลิต
ค่ะ
ในการใส่วัตถุดิบที่ดีลงไปและมีฮาลาล
ค่ะ ค่ะ ฮาลาลก็คือเป็น
พ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวมุสลิมอิสลามสามารถทานได้
มุสลิม อ่ะวันนี้ฟิล์มจะมาบอกเคล็ดลับการขาวค่ะ
เออ อย่าเพิ่งมีอย.ด้วย
เออ
เออมีอย.
อ๋อมีอย.ด้วยเออ
ด้วย ดังนั้นคุณมั่นใจถึงความปลอดภัยได้เลยอ่าเดี๋ยวมารู้เคล็ดลับกัน
เออ วันนี้น้องฟิล์มจะมาบอกเคล็ดลับใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่กำลังเอ่อรับประทานยาแบบผิดๆซื้อตามอินเทอร์เน็ตนะคุณผู้ชมอยากให้ฟังนะ
ใช่เคล็ดลับ อ่า ใช่ ฟังเลยเพราะว่าพี่นุกขาการที่ไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตเขาชอบลงพันมิลลิกรัมหมื่นมิลลิกรัมเป็นแบบน้ำแบบสูตรแบบ
เออ ขอร้องเลยซื้อยาทางอินเทอร์เน็ตอยากยาเด็ดขาดนะขอร้องให้เลิก
อย่าเลยเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรลงไป
เพราะไอ้ที่จับเนี่ยมันลิงก์กับอินเทอร์เน็ตหมดเลยนะเป็นเครือข่ายหมดเลย
ใช่ใช่บอกเลยมันมันน่ากลัวมากแล้วมันส่งผลคุณทานอะไรเข้าไปมันส่งผลระยะยาวและระยะสั้นด้วย
เออ อืม ท่าทางจะเป็นผงซักฟอกอะค่ะขาวขนาดนี้
อันตราย ใช่อันตรายมากนะคะคุณผู้ชมค่ะรวมถึงการไปฉีดหนึ่งแพง
ค่ะ อืม
สอง
เสี่ยง
เจ็บเจ็บก่อนแพงเจ็บและเสี่ยงต่อชีวิต
ถูกเพราะทุกวันนี้การฉีดกลูตาไทโอนเข้าเส้นเลือดเนี่ยนะคะ
เออ อันตรายมาก
ไม่ได้ถูกการรับรองจากอย.เลยแม้แต่ประการใดนะคะต่อให้เป็น
อ่า ถูกต้องค่ะ
กลูตาไทโอนของจริงๆก็ตามก็ไม่ถูกรับรองเพราะว่า
อืม ใช่
ถ้าในหมื่นคนมีคนตายหนึ่งคนเขาจะไม่รับรองแล้วมีค่ะ
อันตราย ใช่ใช่มันมีมันมีคนตายจริงๆกับ่การฉีดแอลกลูตาไทโอนดังนั้นวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์
ใช อ่า
White Secret Plus ตัวนี้ที่ทำให้ผิวคุณขาวกระจ่างใสด้วยส่วนประกอบทั้งหมดห้าตัว
ค่ะ อืม
ห้าตัวนี้แหละคือกุญแจสำคัญพี่นุ๊กในการที่จะปรับเปลี่ยนผิวให้แบบขาวอะขาวกระจ่างใส
ยังไงคะขอกุญแจดอกแรกเลยค่ะ
ตัวแรก แอลกลูตาไทโอนค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้เรารู้กันอยู่แล้วอ้าวแม่อันตรายเหรอบอกเลยว่าแอลกลูตาไทโอนมันมีอยู่ในร่างกายมนุษย์เราอยู่แล้วนะ
อืม อยู่ในตับใช่ไหมอืม
ใช่อยู่ในตับแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยเขาจะผลิตน้อยลง
อุ้ยมีหน้าทำไมฉันดำขึ้น
เมื่อ เมื่อผลิตน้อยลงปุ๊บใช่สีผิวเราเลยดำขึ้นรวมถึงมลภาวะพี่นุ๊กนี่สำคัญมาก
โอ้ อ๋อ ค่ะ
พวกแดดฝุ่นต่างๆมันทำลายผิวรวมถึงรับประทานอาหารหรือว่าสูดดมมลภาวะเข้าไป
ค่ะ อ๋อ
ผิวเราจะหยาบกร้าน
อืม
แอลกลูตาไทโอนของผลิตภัณฑ์ White Secret Plus ตัวนี้เราสกัดแบบเล็กมากคือเล็กกว่านาโน
อืม
ความพิเศษของเขาคืออะไรเขาสามารถที่จะดูดซึมได้เลยทันทีเมื่อเข้าสู่ร่างกาย
เหรอ
ทนทานต่อน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร
ค่ะ
นี่แหละมันคือความสำคัญเมื่อคุณทานเข้าไปปุ๊บเขาจะไปบล็อกไปบล็อกการทำงานของเม็ดสีที่ทำงานแบบผิดปกติคนเรานี่มันดำเกิดจากการทำงานของเม็ดสีนี้ผิดปกติพอผิดปกติปุ๊บมันก็ทำให้ผิวนี่ดำขึ้น
ค่ะ อืม
การทำงานของ White Secret Plus เขาจะไปบล็อกและปรับปรับให้ผิวนี่ขาวกระจ่างใสขึ้นนั่นเองอืมื
อ ม
รวมถึงสำคัญไปดีท็อกซ์ด้วยไปล้างสารพิษที่อยู่ในตับคุณผู้ชมค่ะ
อืม อืม
ตับใครที่ไม่สะอาดเกิดจากการดื่มสุราสูบบุหรี่หรือว่าทิ้งสารตกค้างต่างๆอยู่ในตับเนี่ยเขาจะไปฟอกล้าง
อืม
ดังนั้นผิวที่ได้ของคุณเนี่ยไม่ใช่ขาวอย่างเดียวแต่ขาวอย่างมีสุขภาพ
อ๋อนี่คือกุญแจดอกแรก
อ่าดอกแรกนี่คือดอกแรก
กุญแจดอกที่สองล่ะคะ
ดอกที่สองคือสำคัญมากสำหรับใครที่บอกว่ามีผิวที่แก่ก่อนวัย
โอ๊ย
คนเราอายุเยอะขึ้นพี่นุกจะบอกเลยไม่ว่าจะเป็นตีนการอยเหี่ยวย่นรวมถึงผิวที่หย่อนยานหย่อนคล้อย
ค่ะ รวมทั้งอีกอย่างหนึ่งความแห้งกร้าน
ใช่กร้านและแบบดูแล้วไม่น่าสัมผัสนี่แหละเรามีมันเกิดจากอนุมูลอิสระเราจะมาต่อต้านมันด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
อืม อืม
ตัวนี้เลิศมากคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะไปต่อต้านการทำงานของอนุมูลอิสระต่างๆที่ทำให้เกิดความแก่ความเหี่ยวความหย่อนยานความโรยราเพราะว่ามันมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึงยี่สิบเท่า
อืม ค่ะ
และมากกว่าวิตามินอีถึงห้าสิบเท่า
อ่า
เออมันเลิศตรงนี้
ตัวนี้เลิศเพราะที่ฉันรับประทานตัวนี้นะสมัยก่อนเขาไม่มีขายแบบเป็นส่วนผสมที่เข้าไปอยู่ตามที่อื่น
เลิศมาก แพงมากแพงมาก เออเขาจะขายเดียวๆใช่แล้วแพงมาก
เขาที่ขายเดียวๆใช
แพง่มากตัวนี้เลิศมากนะคะอ่ะตัวต่อไป เป็นสารสกัดจากเปลือกสนอยู่ในผลิตภัณฑ์
ค่ะ
White Secret Plus ตัวนี้ สารสกัดจากเปลือกสนของเรานำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการบล็อกพวกการทำ
ทำไมต้องนำเข้าถึงฝรั่งเศสเปิดสนเมืองไทยไม่ได้หรอ
นี่ไม่ได้สายพันธุ์จะเป็นสายพันธุ์เฉพาะจากประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นถึงจะมีสาร
หรอ
โอ พี ซี
อืม
สาร โอ พี ซี นี้เขาจะไปช่วยในเรื่องของการต่อต้านเกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำโดยเฉพาะ
อ๋อลดการเกิดเม็ดสีที่ผิดปกติ
ใช่ที่ที่ผิดปกติอย่างมากและอย่างรุนแรง
อ๋อ อ่า
ฝ้าเนี่ยคุณผู้ชมขามันเกิดจากการฝังลึกอะฝังลึกเข้าไป
อ่า
คุณไปเลเซอร์ คุณไปทำเกี่ยวกับเรื่องการผลัดเซลล์เนี่ย ผิวคุณมันบางแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ออกนะไอ้ฝ้ามันไม่ออก
เออ เออพอโดนพอไปทำผิวบางปุ๊บ
โดนแดดยิ่งไปเออ
ฝ้ากำลังจางโดนแดดหนักกว่าเดิม
หนักไปเดิมอีกดังนั้นคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ตัวนี้เขาจะไปบำรุงจากภายใน โดยการที่จะไปปรับเม็ดสีจากข้างใน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อแล้วก็จะผลัดเซลล์ออกอย่างธรรมชาติโดยสมดุล ดังนั้นผิวของคุณก็จะหมดจากเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำไป
อ๋อ
เออ นี่แหละคือกุญแจของสำคัญของ White Secret Plus ตัวต่อไป
กุญแจดอกที่สาม
ตัวที่สี่แล้วอันนี้เออสามไปแล้วตัวที่สี่ตัวนี้คือวิตามินซีพี่นกเลิศมาก
เอาเหรอดอกที่สี่เออฉันเบอร์ฉันเบอร์ ค่ะ
ใครที่บอกว่าทานผักผลไม้ในแต่ละวันมันไม่เพียงพอ
ค่ะ
วิตามินซีในผลิตภัณฑ์ White Secret Plus สกัดมาจากผักผลไม้ห้าสีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ทำไมต้องห้าสีอ่ะ
อ้าวทำไมต้องห้าสี เพราะว่าในแต่ละสี
สีเดียวไม่พอเหรอ
ในแต่ละสีมีวิตามินที่แตกต่างกัน
เออ
A ถึง zinc อ่าเรารวมมาอยู่ในห้าสีนี่ไง
เหรอ อ๋อ
มันถึงบอกว่าแบบพิเศษกว่าสีต่างๆอย่างเดียว
เออ
เข้าใจไหมนี่แหละมันช่วยดูแลเรื่องบำรุงของร่างกายและสำคัญตอนนี้ขาวแล้ว
อ๋อ เออ
แต่ผิวเรามีรอยตีนการอยเหี่ยวย่นและอีลาสตินใต้ผิวมันเสื่อมโทรม
มันหย่อนคล้อย
เพราะเราอายุมากขึ้น
อืม
คอลลาเจนเราผลิตลดลง
อืม
ดังนั้นเราจึงเติมเต็มด้วยคอ
ทำไมต้องหันมามองดิฉันเรื่อยๆฮะ
คุยด้วยคุยด้วย
อ๋อ
เราจึงเติมเติมด้วยคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก
อ๋อ
ด้วยอนุพันธ์ของคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกเขาสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้กับมนุษย์ได้ดีที่สุด ดังนั้นเราเติมเต็มเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ผิวตึงอ่ะ
อืม
มันเต่งมันตึงมันแบบว่า
ไม่หย่อนคล้อยใช่ไหมไหนพิสูจน์ซิตรงรักแร้เนี่ยหย่อนคล้อยไหมเออ
เออมันแบบมันแบบ มันแบบมันแบบมันแบบจัวหน้าเจี๊ยะมันแบบว่าเออแบบอยากหน้าเออได้หนึ่งแล้วเวลาจับมันมันเรียบเนียน
เด้งดึง เออ
หน้าสัมผัสผิวเราจะกลับมาเป็นเด็กทารกอีกครั้งหนึ่ง
เออเวลาใครแบบแก้มหยิกแก้ม่แบบแก้มเด็กหน้าหยิกอะเนาะ
ใช นี่แหละ บอกเลยนะคะคุณผู้ชมขานอกจากได้ผิวขาวแล้วคุณยังได้สุขภาพดีอีกด้วย การที่คุณไปเสี่ยงซื้อยาตามผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยมันมันอันตราย
อืม
คุณบอกลาไปเลยมีหลายคนที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ White Secret Plus ตัวนี้ แล้วบอกต่อรวมถึงตัวฟิล์มเองเนี่ยฟิล์มได้แนะนำไปหาหลายคนมาก แล้วทุกคนประทับใจ เพราะว่าเห็นผลตั้งแต่
ฟิล์มทานนานแค่ไหน
ฟิล์มเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ White Secret Plus ถ้าพี่นุกเจอฟิล์มคือฟิล์มทานมาตั้งแต่ประมาณแปดเดือนได้แล้วนะ
อืม อืม
เออประมาณแปดเดือนแล้วคือทานมาเรื่อยๆทานช่วงเดือนแรกเนี่ยทานเพียงวันละสองเม็ด
ทานยังไงวันละกี่เม็ด อ่าเช้าหรือเย็นก่อนอาหาร
ง่ายๆและ ตอนไหนก็ได้สิ่งที่บอกว่าเราทนทานต่อน้ำย่อยในกระเพาะอาหารอยากทานตอนเช้าก็ได้
เหรอ อ่า
หรืออยากทานตอนเที่ยงก็ได้
อ่า คือนึกถึงจำได้ปุ๊บทานเลย
ใช่ทานเลยแต่พอเดือนต่อๆไปทานเพียงวันละหนึ่งเม็ดพอ
วันละสองเม็ด ฟิล์มแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ทานพี่ทานเสร็จพี่พี่หยุดไปสสองเดือนเนี่ยพี่จะกลับมาดำไหมอ่ะ
อ่า เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อ่า คุณผู้ชมอาหารเสริมเนี่ยมันไม่ใช่ยาวิเศษ
อ่า
มันจะรักษาผิวของเราให้เป็นให้ให้ขาวได้ แต่คุณต้องดูแล หมายถึงว่าพี่นุกเออใช่
ตลอดสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอสมมติพี่นุกทานแล้วพอหยุดทานเนี่ยพี่นุกไม่ตากแดด มันก็จะกลับมาดำแต่ถ้าหยุดทานแล้วคุณรักษาผิวไม่มีทางกลับมาเป็นดำกว่าเดิมแน่นอน
อ๋อ
เอ อ
ก็คือต้องดูแลรักษาผิวของเราให้สม่ำเสมอ
ต้องดูแลรักษาคือถ้าใครอยากขาวบอกเลยถึงตัวฟิล์มเองเนี่ยฟิล์มทานผลิตภัณฑ์ White Secret Plus และอีกอย่างหนึ่งคือทากันแดด
อืม
แล้วก็คือหลีกเลี่ยงแสงแดด
อืม
หรือถ้าใครบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนี้ฉันไปสู้แดดมันจะดำกว่าเดิมไหม คุณทานตัวนี้มันจะไปป้องกันด้วย ไปบล็อกแล้วก็ไปช่วยในเรื่องของการปรับเม็ดสีด้วย
อ๋อ
เออนี่แหละมันเลิศตรงนี้นะคะ
เออ อย่างนี้อย่างที่บอกเลยกุญแจ
ขาฉันเริ่มหลุด เออ
ห้า ดอกนะคะ ที่เป็นเคล็ดลับ
อ่ะห้าดอกนี้
ของการทำให้ผิวสวยอยู่ในนี้หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวน้องฟิล์มจะตัดโชว์นะ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้เดี๋ยวให้ดูหนึ่งแคปซูลนะคะ
จะบอกว่า ห้า ดอกนี้ดูเหมือนยุ่งยากนะคะ เพื่อจะไขไปถึงความสวยงาม แต่จริงๆแล้วอยู่ในเม็ดเดียวเลยนะ
เม็ดเดียว คุณคุณเนี่ยแล้วเยอะมากพี่นุ๊กดูสิว่าเขานี่เขารวมไว้เยอะมาก
เออกุญแจนี้ เออ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อัดแน่นมากจริง
อัดแน่นมากนะคะ นี่ในหนึ่งแคปซูลนะคะหกร้อยมิลลิกรัมจริงๆ ไม่ได้โกหกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วแล้วคือแบบว่าเทออกมาเนี่ยยังเป็นก้อนกันอยู่เลยคืออัดมาแบบแน่นมาก
นี่ เอออัดแน่นมากเดี๋ยวพี่จะทานให้ดูเลย
ค่ะ
วันนี้ทานอีกสองเม็ด
เออ
<laughs> วันนี้ทานอีกสองเม็ดไปแบบกรุบกริบนะคะ
เออ
เออ เอาให้ขาวไปเลย ใครอยากขาวเร็วทานเพียงวันละสองเม็ด
ฉันทานด้วยได้ไหม
เออ ง่ายๆนะคะ อ่า เดี๋ยวทานให้ดูคุณผู้ชมค่ะ
ฉันไม่เชื่อ ฉันทานด้วยได้ไหมเนี่ย นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชม
อืม
นี่ถ้าเกลี่ยแบบไม่หนานะ อ่ะแล้วจะจับน้องฟิล์มทานทำไมสวยมากขนาดนั้นเวลาทานก็ต้องจับสวย
เออ นี่พี่นุ๊ก
อิจฉานะ
บอกเลยว่าคุณผู้ชมค่ะใครที่ใครที่เสาะหานะคะ
อ่ะเนี่ยเกลี่ยให้ดู
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความขาวมานาน
เยอะมาก
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องความขาวนี่อยากอยากได้อยากขาวมากใครไม่ดำไม่รู้นะแต่พอดำแล้วคุณจะเข้าใจถึงความรู้สึกเลยว่ามันเป็นแย่ขนาดไหนตอนที่ฟิล์มดำพี่นุ๊กงานก็ไม่มี
ฮะ เออ อืม
ไปไหนคนก็ล้อว่าผิวดำ
เธอไม่ต้องอะไร ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึก คือเมื่อก่อนไม่รู้สึกว่าตัวเองผิวดำเพราะว่าไม่ได้ดำขนาดเนี้ย
อืม
คิดว่าตัวเองไม่ได้ดำขนาดเนี้ย
มลภาวะคุณผู้ชมปัจจุบันมล้ภาวะมันรุนแรงมาก
โอ ทำไมเดี๋ยวนี้มันดำขึ้นเรื่อยๆ
แดดมันแรงอ่ะมันร้อนอ่ะ
เราไม่ได้แก่ลงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องบอกตัวเองก่อนว่าอันดับแรกคือเราไม่ได้แก่
คือมันเป็นสิ่งรอบข้าง อืม
แต่เราจะบำรุงให้เรากลับมาเป็นเด็กอีกครั้งด้วยผลิตภัณฑ์ White Secret Plus ตัวนี้นอกจากผิวขาวกระจ่างใสอมชมพูแล้ว
ค่ะ
ยังทำให้สุขภาพของคุณดีและทำให้แบบว่าผิวพรรณที่ดีเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลอีกด้วยวันนี้พิเศษมาก
พิเศษยังไง
มารายการ Happy Night แบบ กรีดข้อมือขายเลยอ่ะคือกรีดเลือดอ่ะ
จริงเหรอ
บอกเลยว่ากรีดเลือดขายแล้วแบบอยากจะมาบอกเลยว่าเจตนาของฟิล์ม
กรีดหัวเข่าเลยได้ไหม
เจตนาของฟิล์มนะคุณผู้ชมคืออยากจะมาแนะนำมากกว่าวันนี้เพราะว่ามันสุดๆแล้วจริงๆกับโปรโมชั่นนี้หนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูล
ค่ะ หนึ่งกล่อง ค่ะ
สามกล่องแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราทานอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นผลอย่างแน่นอนสามกล่องแบบนี้เพียง
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บาท
อุ้ย
ถูกมาก
จริงเหรอ
สามกล่องอ่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทคุณผู้ชมค่ะทานได้สามเดือนอ่ะ
ตกกล่องเท่าไหร่อ่ะ โอ
ถูก้ไหมวันละหนึ่งแคปซูลจะทานได้สามเดือนคือแบบถูกมากๆรีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง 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 ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง สอง และ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปด แปด
ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปด แปด แต่จำกัดสามสิบ
ไม่อ้าวกำลังจะถามว่าจำกัดสายไง
สามสิบคนแรกสามสิบสายแรกเท่านั้นที่โทรมาเพราะว่าราคานี้พิเศษมาก
ค่ะสามกระปุก
ถูกมาก สามกระปุกสามกล่องแบบนี้เก้าสิบแคปซูล หนึ่ พันสามร้อย บาทเบอร์ขึ้นอยู่ข้างล่างหน้าจอนี้
โอ
พี่นุกขาบ้อกเลยว่าตัวฟิล์มเองเนี่ยการันตีได้เลยว่าเห็นผลจริงๆ
อืม
เพราะว่าปัญหาเนี่ยปัญหาเรื่องผิวคุณผู้ชมค่ะ จะมาให้วันหนึ่งมันปรับเปลี่ยนไปเลยเนี่ยมันไม่ได้แต่ถ้าคุณใจเย็นๆ
อืม
แต่ว่าผลิตภัณฑ์ Vite Secret Plus เป็นแนวทางที่แบบว่ารวดเร็ว แต่ไม่ถึงว่าช้าหรือว่าไม่เร็วมาก
ค่ะ
มันไม่อันตราย
ก็คือตามความเหมาะสม
ใช่ตามความเหมาะสม แต่ฟิล์มรับรองเลยว่าคืนแรกที่ทานไปจะรู้สึกใสขึ้นแล้วถึงความเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
จึงจำคืนแรกได้เลยพี่นุกว่ามันเปลี่ยนแปลงคือมันใสขึ้นอะ
อืม
จากผิวที่เราแบบกระดำกระด่าง รวมถึงหน้าที่มีแบบเป็นจุดด่างดำเนี่ยมันก็ดูปรับดูให้กระจ่างใสขึ้น
อืม น้องฟิล์มทานตอนสมัยที่ตอนนี้คือแปดเดือนแล้วถูกไหมตอนเริ่มต้นตั้งแต่แรกเนี่ยทานมาจนถึงกี่เดือนถึงรู้สึกพอใจมาก
อ่า จำได้เลยเดือนแรกเปลี่ยนเลย
ๆหรอ
ไม่ใช่พอใจแหละเปลี่ยนเลยเดือนแรกนี้เปลี่ยนเลย
ฉันฉันจองแล้ว เป็นเท่าไหร่ยี่สิบแปดสายแล้วนะ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าต้องรีบโทรมานะคะสามกล่อง
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บาทถูกมากพี่รู้ต้องบอกว่าถูกจริงๆนะคะรีบโทรมาที่เบอร์
ค่ะ ลดมาก ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง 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 และ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปด แปด
ค่ะ
สองเบอร์นี้เท่านั้น สามสิบ สายแรกที่จะได้ราคาพิเศษ หนึ่งพันสามร้อย บาทถูกกว่าเราไปซื้อตามห้าง
อ่า ค่ะ
เราเดินไปเจอเนี่ยโอ้โหกล่องนึงเป็นพันถ้าฉีดเข็มหนึ่ง
ถูก ก็พันกว่าแล้ว
เป็นพันเออเป็นพันแต่นี่คุณได้เสมือนการฉีดแต่เพียงแค่ทานและผิวดีแบบนี้จะไม่เลือกได้ไงกับผลิตภัณฑ์
อ่า
White Secret Plus ตัวนี้รีบโทรมาเลยค่ะเบอร์นี้นะคะที่หน้าจอนี้
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องฟิล์มมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นุกเออ
ค่ะ ขอบคุณมากที่เอาความกระจ่างใสมาฝากกันและนี่ก็คือประมวลคุณภาพของ White Secret Plus นะคะ สามารถทำให้คุณเนี่ยเริ่มรู้สึกเปลี่ยนแปลงได้ภายในเจ็ดวันนะคะ
เออ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ริ้วรอยก็ ตื้นขึ้นนะคะ
เออ
แล้วก็ผิวที่หย่อนคล้อยก็กระชับขึ้นนะคะแล้วก็ผิวชุ่มชื้นขึ้นผมเล็บ
เออ แข็งแรงและก็หนาผมหนาขึ้นเพราะว่ามันมีคอลลาเจนไงเออและนอกจากนี้นะคะยังทำให้สามารถที่จะควบทานควบคู่กับอาหารเสริมอื่นๆได้โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้อง
อ่าแข็งแรงขึ้น เอออุ้ยช่วยด้วยใช่ไหม เออ
อ่ามีอันตรายหรือเอฟเฟกต์และที่สำคัญไม่กลับมาดำคล้ำอีกอย่างแน่นอน
โอ้โหเรียกว่า
เออเลิศมากนี่แหละคือผลิตภัณฑ์
เลิศมาก
White Secret Plus ตัวนี้
ๆเอาละค่ะ
ที่บอกเลยว่าฟิล์มการันตีถ้าไม่ดีเอามาเคลี้ยงหัวเลยเออ
สำหรับกุญแจห้าดอกนะคะที่รวมอยู่ในหนึ่งเม็ดนะคะกับ White Secret Plus วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
น้องฟิล์มมากๆเลยค่ะเอาช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราไปรับประทานอาหารกันบนชั้นดาดฟ้าค่ะ
Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All there's left to do.